นะครับวันนี้นะครับวันที่1นะครับสิงหาคมนะครับ เป็นวัน เริ่มต้นเดือนใหม่นะครับ ผมก็ วันนี้จะมาอัปเดตนะครับว่ามีไก่ตัวไหนนะครับ ที่จะ ไปส่งในวันนี้นะครับ มีตัวเดียวนะครับ คือตัวนี้นะครับ เจ้าตัวขาวนะครับ เป็นเยียขาวนะครับ ตัวนี้เหมือนพ่อนะครับ เหมือนพ่อนะครับ พ่อชุดก่อนนะครับ นี่นะครับ ให้ดูนะครับนี่นะครับ นี้จะออกเดินทางไปในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวนะครับที่ <laughs> เจาะนะครับ เจาะหัวเพื่อนๆนะครับ ในรุ่นเดียวกันนะครับ ทำให้ไก่รุ่นนี้มีตำหนิหลายตัวนะครับโดยเฉพาะตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นคู่เดือดนะครับ คู่แดงเดือดนะครับ ที่ ตอนเดือน2เดือนนะครับ ก็ไล่เจาะหัวกันนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับรุ่นเดียวกัน นี่นะครับ ที่โดน ตัวขาวตัวนี้นะครับ ไล่เจาะหัวเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ ดูสภาพนะครับ ทำให้เพื่อนๆรุ่นเดียวกันมีตำหนิไปหลายตัวนะครับ วันนี้ก็ ขอบคุณนะครับ เพื่อนๆที่ทักมา หลังไมค์นะครับ บอกว่าอยากได้ตัวนี้นะครับ ก็ จัดให้นะครับ เดี๋ยวไปส่งให้วันนี้นะครับ ช่วงบ่ายนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆนะครับ อยากได้ พ่อพันธุ์ <laughs> บอกว่า พ่อพันธุ์จะปล่อยไหมนะครับ ก็เลย ก็ถ้าเพื่อนๆอยากได้พ่อพันธุ์ชุดนี้นะครับ ก็ ปล่อยอยู่นะครับ ในราคา เท่าไหร่ดี มันมีตำหนินะครับ เพื่อนๆมันมีตำหนินะครับ เป็นพ่อพันธุ์ที่ ออกมาจากสนามจริงนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นสาย พี่โกนะครับ บวกสายสอนะครับ ตัวนี้นะครับ สายพี่โกบวกสายสอนะครับ ก็มีตำหนิตา เสียข้างหนึ่งนะครับ หลังจากที่ ออกสนามไปนะครับ ผม ถามมานะครับว่า ถ้าจะขอแบ่งพ่อพันธุ์จะได้ไหมนะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็ ทักมาได้นะครับ แบ่ง ไม่แพงครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับกำลังตัวเพื่อนๆตัดสินใจยากนะครับ2ใบเทารวมส่งกันแล้วกันนะครับสำหรับ เพราะมันมีตำหนิด้วยนะครับสำหรับพ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆ สนใจนะครับ เห็นมีทักมา 2-3 ท่านนะครับ ครับนี่ครับร่างกายสมบูรณ์นะครับอันนี้นะครับ เป็นพ่อพันธุ์ที่ อยู่ในสนามจริงๆนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นพ่อพันธุ์ที่ออกมาจากสนามโดยตรงนะครับ ก็ไว้ใจได้นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ นี่ตาข้างนี้นะครับ ที่บอดคือตาข้างนี้นะครับผม นะครับดูแข้งครับ นี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับพ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับ 2,000 รวมส่งนะครับผม พร้อมปิดให้นะครับ 2,000 รวมส่งนะครับ นี่นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ ทักมาหลังไมค์ด้วยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายวันนี้นะครับ วันที่1 สิงหาคมนะครับ ก็จะมีส่งตัวขาวตัวนี้นะครับ ออกให้เพื่อนๆอีกหนึ่งตัวนะครับ ผมขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ หลังไมค์นะครับ